สอนใช้ทุกสกิลแบบมีปุ่ม จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆผมเปรม Pree Pes นะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้ทุกสกิลแบบมีปุ่มนะฮะ จะมีสกิลอะไรกันบ้างทำยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ Scotch Move Heel Flick นะครับ เริ่มกดตรงที่ปุ่มวิ่งนะฮะทางขวานะครับ ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดทิศทางนะฮะไปข้างหน้าครับ ข้างหน้าของตัวนักเตะนะฮะ มันจะเป็นการตอกส้นแบบนี้นะครับ เป็นการหลอกนะฮะว่าจะเปลี่ยนไปทิศทางอื่นนะครับ แต่ว่าไปข้างหน้านะครับ อย่างนี้นะฮะ สกิลต่อมาครับ Double Touch Double Touch เป็นสกิลการแตะ2ครั้งครับ แตะไปที่ปุ่มวิ่งนะครับ ปุ่มทางขวาด้านล่างนะ แล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางครับ ไปข้างหน้าของตัวนักเตะครับ แค่นี้นะฮะ ก็เหมือนกับสกิล Heel Flick นะครับ มันจะติด2สกิลนี้นะฮะ เวลาทำแบบนี้ครับ เลื่อนไปข้างหน้าครับ กดปุ่มวิ่งแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าแค่นั้นเองครับ กดเร็วๆนะฮะ สกิลต่อมาครับ Scissor Feint ครับ Scissor Feint นะครับ นักเตะบางคนสามารถทำได้นะฮะ แล้วก็นักเตะบางคนไม่สามารถทำได้นะครับ นักเตะที่สามารถทำได้แน่ๆคือจาดอนซานโชนะฮะ แตะไปที่ปุ่มวิ่งครับ1ครั้ง แล้วก็เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาของตัวนักเตะนะครับ กดไปที่ปุ่มวิ่งแล้วก็เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาของตัวนักเตะนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับอย่างในภาพนะครับ นักเตะหันหน้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกซ้ายหรือขวานะครับ นักเตะจะโยกหลอกนะครับ แบบนี้นะครับ Scissor Feint ครับ สกิลต่อมาครับ McGeady Spin McGeady Spin คล้ายๆกับ Scissor Feint ครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวนักเตะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะ หากนักเตะหันหน้าไปทางไหน ให้เลื่อนไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะฮะ ก่อนอื่นครับต้องกดไปที่ปุ่มวิ่ง 1 ครั้งครับ แล้วก็กดปุ่มทิศทางซ้ายหรือขวาครับ นักเตะจะหมุนตัวแบบนี้ครับ อย่างนี้เลยนะฮะ จะสามารถหลบคู่ต่อสู้แล้วก็เปลี่ยนทิศทางในการยิงประตูได้นะฮะ เพิ่มมิติในการเข้าทำประตูแล้วก็สร้างสรรค์เกมนั่นเองนะครับ สกิลต่อมาครับ backward roll backward roll เป็นสกิลที่ง่ายมากนะครับ แค่ควบคุมทิศทางไปด้านหลังนะฮะ ควบคุมปุ่มทิศทางครับ ไม่ต้องควบคุมทางขวาเลยนะฮะ แค่เลื่อนปุ่ม control นะฮะทางซ้ายนี่นะครับ เลื่อนไปด้านหลังนะครับ มันจะเป็นการดึงบอลกลับมานะครับ แล้วหน้าของนักเตะเราจะหันหน้าไปตรงกับประตูนะฮะ ซึ่งเราสามารถทำเกมได้ต่อเลยครับ สกิลต่อมาครับ Three Touch Roulette Three Touch Roulette เป็นสกิลที่แตะ 3 ครั้ง แล้วก็หันหลังให้คู่ต่อสู้นะฮะ แล้วเปลี่ยนทิศทางบอลไปอีกข้างหนึ่งครับ แตะไปที่ปุ่มวิ่ง 1 ครั้งครับ ปุ่มวิ่งปุ่มใหญ่ๆตรงด้านขวานี้นะฮะ แล้วก็เลือกทิศทางปุ่ม Control ครับ ขึ้นซ้ายหรือขึ้นขวาด้านหลังนะครับดูที่ตัวอักษรสีแดงนะครับกลับหลังไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแบบเฉียงๆนะครับอย่างนี้นะฮะแตะไปที่ปุ่มวิ่งก่อนครับแล้วค่อยดึงกลับหลังซ้ายหรือขวาแบบเฉียงๆจะเป็นสกิลนี้ครับแต่นักเตะที่สามารถทำได้ก็จะมีแค่เนย์มาร์นะที่ผมได้เห็นนะครับไม่ใช่ว่านักเตะทุกคนจะทำได้นะครับสกิลนี้คนที่ทำได้แน่นอนคือเนย์มาร์นะแต่ว่านักเตะคนอื่นๆไม่รับประกันนะครับว่าจะสามารถทำสกิลนี้ได้หรือเปล่านะฮะ Reverse Flip Flap Reverse Flip Flap นะครับเป็นการโยกหลอกแบบเท่ๆนะฮะสกิลนี้ก็กดง่ายมากครับแตะไปที่ปุ่มวิ่ง1ครั้งครับแล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางไปในทิศทางของเท้าข้างถนัดของนักเตะนะฮะ เท้าข้างถนัดนะครับถ้านักเตะถนัดเท้าซ้ายเราก็เลื่อนบอลขึ้นข้างบนนะครับสลับกับตัวนี้นะฮะแต่เนย์มาร์ถนัดเท้าขวานะเพราะฉะนั้นต้องเลื่อนปุ่มทิศทางลงไปด้านล่างเฉียงๆนะครับแบบนี้นะฮะไม่ต้องล่างสุดนะครับแต่ว่าล่างแบบเฉียงๆนะจะเป็นสกิลนี้ครับ Flip Flap นะครับ Spin สกิลนี้จะคล้ายๆกับ Flip Flap ครับแต่ว่าต้องกดปุ่มวิ่งไป1ครั้งและต้องดูจังหวะนะครับว่านักเตะมันวิ่งเร็วหรือช้านะฮะถ้าวิ่งเร็วพอประมาณนะครับสามารถทำ spin ได้นะฮะแล้วก็กดปุ่ม Control แบบเฉียงๆลงไปข้างล่างครับนักเตะจะสามารถทำสกิลแบบนี้ได้นะครับย้ำอีกครั้งครับกดปุ่มวิ่ง1ครั้งครับปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะฮะข้างล่างด้านขวานะครับแล้วก็ควบคุมปุ่ม Control ทางซ้ายนี้นะครับลงไปด้านล่างแบบเฉียงๆตามลูกศรนะครับแบบนี้เลยฮะ Flip Flap Elastico Flip Flap Elastico นะครับจะแตกต่างจาก Flip Flap ธรรมดานะฮะสกิลนี้ต้องกดปุ่มวิ่งไป1ครั้งและเลื่อนปุ่มทิศทางไปในทิศทางเท้าข้างไม่ถนัดครับก็ต้องดูจังหวะกันด้วยนะครับว่านักเตะจะสามารถทำ Flip Flap ได้ไหมย้ำกันอีกครั้งนะครับนักเตะบางคนสามารถทำได้นักเตะบางคนไม่สามารถทำได้ต้องดูสกิลด้วยนะครับอย่างเนย์มาร์สามารถทำได้แน่นอนครับสำหรับ Flip Flap Elastico ฮะ แบบนี้ครับ Rabona Rabona เป็นสกิลไขว้หลอกนะครับก่อนอื่นต้องกดปุ่มวิ่ง1ครั้งครับและเลื่อนทิศทางไปในทิศทางข้างหน้าของตัวนักเตะนะครับแบบเฉียงเฉียงเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวาก็ได้ครับแต่ต้องดูจังหวะด้วยนะครับว่านักเตะจะสามารถทำได้ไหมนะฮะอย่างในคลิปนะครับนักเตะต้องคลึงบอลช้าๆครับแล้วก็เลื่อนทิศทางไปในทิศทางซ้ายหรือขวาครับนักเตะจะทำแบบนี้ได้นะฮะ ราโบน่านั่นเองนะครับ โรนัลโดเฟโนมิโน โรนัลโดเฟโนมิโนครับนักเตะบางคนสามารถทำได้นักเตะบางคนไม่สามารถทำได้นะฮะ นักเตะที่สามารถทำได้นะครับมีเอ็มบัปเป้โรนัลโดครับที่ผมเคยได้สัมผัสนะฮะ แตะไปที่ปุ่มวิ่ง1ครั้งครับและเลื่อนปุ่มทิศทางไปในทิศทางด้านข้างซ้ายหรือขวาของนักเตะนั่นเองนะครับถ้านักเตะหันหน้าเข้าหาประตูเราก็เลื่อนปุ่มทิศทางไปด้านซ้ายหรือด้านขวานั่นเองนะครับมันจะเกิดสกิลนี้นะฮะก่อนอื่นต้องกดปุ่มวิ่งก่อนครับ1ครั้งและเลื่อนปุ่มทิศทางซ้ายหรือขวาครับ ซอมเบโรก่อนอื่นครับสำหรับสกิลซอมเบโรต้องทำให้บอลอยู่ในระดับอกนะครับ และนักเตะจะสามารถกระโดดบอลข้ามหัวของตัวเองได้นะฮะซึ่งอาจจะทำให้คู่แข่งแย่งบอลไปไม่ได้และเท่อีกด้วยนะครับสำหรับสกิลนี้นะฮะก่อนอื่นต้องเปิดบอลให้สูงๆก่อนครับแล้วก็เอาอกรับบอลนะฮะแล้วก็ดึงบอลกลับหลังของตัวผู้เล่นของเราที่ควบคุมอยู่นะครับกลับไปข้างหลังครับ หรือจะทำแบบรัวๆเลยก็ได้ฮะเลื่อนกลับไปกลับมานะครับนักเตะจะดึงบอลกลับหลังอย่างเท่ๆเลยครับต้องดูสกิลด้วยนะครับว่านักเตะมีสกิลซอมเบโรหรือเปล่านะฮะอย่าง ronaldinho เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ก็มีสกิลซอมเบโรครับสามารถดึงบอลกลับหลังแบบนี้ได้นะครับ ronaldinho fake shot ronaldinho fake shot นะครับกดไปที่ปุ่มยิง1ครั้งครับแล้วก็กดย้ำๆไปที่ปุ่มควบคุมนะฮะทางซ้ายนะครับกดไปที่ปุ่มยิง1ครั้งกดย้ำๆไปที่ปุ่มควบคุมนะฮะย้ำๆเลยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสกิลนะฮะก้นจะส่ายแบบนี้นะครับสำหรับ ronaldinho ครับ ลาโบน่า fake คนที่จะทำสกิลนี้ได้ต้องมีสกิลราโบน่าครับและเนย์มาร์คือนักเตะตัวอย่างนะครับผมเอาเนย์มาร์มาอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ลากบอลขึ้นไปหน้าประตูนะครับแบบตรงๆนะครับกดยิง1ครั้งแล้วกดย้ำๆตรงปุ่มควบคุมรัวๆเลยครับเพราะว่านักเตะจะไขว้หลอกนะครับ trick ก็คือต้องลากบอลไปหาเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับมุมเท้าข้างไม่ถนัดของเนย์มาร์คือมุมนี้นะฮะมุมด้านล่างนี้นะครับ เพราะงั้นเนย์มาร์จะทำการหลอกยิงแบบนี้ครับเป็นการไขว้บอลหลอกนั่นเองนะครับ ถ้าหากคุณลากบอลมาจากข้างบนจะไม่เป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่านั่นคือเท้าข้างถนัดของเนย์มาร์แต่ถ้าคุณลากบอลจากข้างล่างไปเนย์มาร์จะทำท่าแบบนี้ครับคนที่สามารถทำได้นะครับมีเนย์มาร์ครับเอ็มบัปเป้แล้วก็ริยาสมาเลสนะครับที่ผมได้ลองสัมผัสนะฮะ แต่ริยาสมาเลสเนี่ยเป็นคนถนัดเท้าซ้ายนะครับเพราะงั้นต้องลากบอลจากข้างบนนะครับลงมาข้างล่างแล้วก็กด fake shot แบบนี้ครับกดยิง1ครั้งแล้วก็กดย้ำๆไปที่ปุ่ม ควบคุมด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกิลที่ผมได้รวบรวมไว้นะฮะเป็นไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่านะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับแฟน TikTok นะครับก็ขอบคุณมากนะที่ตามมาถึงที่นี่นะครับตามมาถึง YouTube ครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับขอบคุณมากๆครับ รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้ PREE PES อยู่กับคุณผู้ชมไปนานๆครับ